สวัสดีครับเพื่อนๆ นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันเสาร์วันหยุดเนาะพี่น้องนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกท่านนะครับ ผ่านหน้าจอโทรศัพท์นะครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องไปไสเพิ่นว่านะครับ ไปเบิ่งกันครับพี่น้อง ไป ไปครับพี่น้องนะครับ มาดูรถไถ ไถ มาเบิ่งเขาเจ้าไถที่ปลูกมันครับพี่น้อง มันนะครับ ซูมไปสักก่อนนั่นนะ โอ้ นะครับ รถไถสองคัน โอ้ คันหนึ่งพุ้นนะ น้อยๆ พุ้นนะ นะครับ ควันอันหยังก็คือหยังไง เพิ่นไถกันนะครับ หลังจากที่ถอนมันไปแล้ว พุ้นนะ อู้ ยังถอนบ่ทันแล้วอยู่พี่น้อง พุ้นนะ รถกำลังขึ้นอยู่พุ้นครับ ไกลๆ พุ้นนะ อันนี้บ่าวนัทซูมเต็มที่แล้วนะครับ บรรยากาศมื้อนี้ก็คือฝนสิตกนี่พี่น้อง นู่นครับ อีก นู่นไปทางนู้น นู่นนะครับ ที่เขาเจ้าหลายแฮงพี่น้อง นะครับ คนถอนมันก็ถอนไปนะครับ รถที่ขึ้นก็ขึ้นไปนะครับ รถไถก็ไถไปนะครับ ตรงนี้เขาเอามูลไก่มาใส่นะครับ ใส่แล้วเพิ่นก็เลยไถกลบบัดนี้นะครับ น่าจะไถอีกหลายรอบอยู่ เบิ่งท่าทางแล้ว พี่น้อง บรรยากาศวันนี้ก็ไม่ค่อยร้อนครับ บรรยากาศดีอยู่ครับพี่น้อง คือฝนสิตกอยู่มื้อนี้นะครับ บรรยากาศช่วงบ่ายๆ นะครับ บ่าย 2 บ่าย 3 นะครับ บรรยากาศดีอยู่ครับ โอเคครับพี่น้องครับ EP นี้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ